สวัสดีครับผมบอลครับในคลิปนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็สอนการใช้งานระบบไลฟ์ด้วยมือถือนะครับคุณไม่จำเป็นต้องทำผ่านคอมเลยนะครับมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำไลฟ์แล้วก็ดูดคอมเมนต์อัตโนมัติได้เลยตอนนี้ผมกำลังทำไลฟ์สดอยู่นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มข้อความไปในไลฟ์ให้ลูกค้าเห็นนะครับอาจจะเป็นโปรโมชั่นอะไรก็ได้นะครับนี่ผมจะพิมพ์เป็น CF no CC เสร็จแล้วเนี่ยก็จะวางเป็นบัญชีธนาคารไปนะครับลูกค้าจะได้โอนมาง่ายๆแล้วผมก็จะเพิ่มสินค้าเข้าไปนะครับนี่ตัวนี้ครับรหัสสินค้า CF05 นะครับแล้วที่สำคัญระบบนี้จะดูดคอมเมนต์อัตโนมัติแล้วก็ปิดการขายให้เลยครับคุณไม่ต้องไปคุยกับลูกค้าอีกนะครับลูกค้าสามารถโอนเงินมาได้เลยหรือว่าพิมพ์ที่อยู่ได้เลยนะครับด้วยระบบนี้นะครับเราทำไลฟ์คนเดียวได้เลยไม่ต้องจ้างแอดมินเพิ่มนะครับก็สามารถทำไลฟ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพออเดอร์ไม่ตกหล่นครับระบบนี้คือระบบของ Kaojao Chatbot นะครับแต่เป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Kaojao Live ใครที่เป็นลูกค้า Kaojao อยู่แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เป็นลูกค้า Kaojao เนี่ยก็ต้องสมัครไปใช้งานก่อนนะครับแล้วระบบของ Kaojao สามารถใช้งานฟรีได้ 14 วันนะครับนอกจากระบบการดูดคอมเมนต์ไลฟ์สดแล้วเนี่ยจริงๆ Kaojao เขาเริ่มมาจากแชทบอทนะก็คือเป็นบอทตอบแชทช่วยตอบลูกค้าแทนเราแล้วก็ปิดการขายได้เลยนะครับ confirm slip คือถ้าใครขายของออนไลน์แล้วมีออเดอร์เริ่มเยอะนะครับแต่ว่ายังสงสัยว่าจะจ้างแอดมินดีไหมคือแอดมินเนี่ยก็ดีนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยก็ตามมาด้วย Fixed Cost ค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับสถานการณ์แบบนี้นะครับอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นระบบแชทบอทเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีแล้วนอกจากนั้นเนี่ย Kaojao ก็ยังมีฟังก์ชันดีๆอีกหลายอย่างนะครับทุกอย่างเนี่ยทำผ่านมือถือเครื่องเดียวถือว่าสุดยอดมากถ้าใครอยากรู้แล้วว่าทำยังไงเนี่ยตั้งใจดูคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำไลฟ์สดให้ดูดคอมเมนต์อัตโนมัติด้วยมือถือเครื่องเดียวเลยไม่ต้องใช้คอมทำยังไงครับเริ่มต้นก็ให้เราไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับกดที่ลิงก์ที่ใต้คลิปวิดีโอของผมนะครับเราก็จะไปหน้าลงทะเบียนของ Kaojao สามารถสมัครด้วยอีเมลปกติก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะเร็วเนี่ยก็ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่าบัญชี Google ได้เหมือนกันนะครับผมจะล็อกอินด้วย Facebook ไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าการเชื่อมต่อบัญชี Kaojao กับบัญชี Facebook ของเรานะครับให้เรากดยืนยันมาเลยสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาโผล่ที่หน้านี้นะครับโอเคครับเราก็จะเห็นเพจที่เราเพิ่งเลือกมาเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบของ Kaojao แบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับก็ให้เรากดที่ตรงจัดการร้านเลยครับในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าตั้งค่าร้านค้านะครับไอ้จุดแดงๆเนี่ยคือเราต้องใส่ไปก่อนนะครับข้างบนเนี้ยถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ให้พิมพ์ชื่อร้านของเราไปนะครับแต่เนี้ยของผมมีแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นลิงก์ร้านค้าออนไลน์ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Kaojao .com แล้วเราก็ใส่เป็นชื่อร้านของเราภาษาอังกฤษไปนะครับก็เดี๋ยวผมลองใส่ตัวอย่างไปนะครับของใครเนี่ยอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะครับตามที่ต้องการนะเป็นตัวอย่างเฉยแล้วกดบันทึกครับเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับคือของผมเนี่ยมันอาจจะติ๊กไว้แล้วนะแต่ว่าตรงนี้นะครับเปิดให้ลูกค้าสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์และ Messenger กับเปิดระบบใช้งาน Confirm Slip เนี่ยอันนี้เราต้องเปิดใช้นะครับก็คือ กดติ๊กไปที่ข้างหน้านะครับ ถ้าของใครเนี่ยมันไม่ติ๊กนะครับ แบบนี้ก็ให้เรากดให้มันติ๊กจนได้นะครับ 2 ปุ่มเลย เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมีเวลานะครับ ก็สามารถกรอกรายละเอียดไปให้มาตรงนี้เลยนะครับ เป็นการชำระเงินที่สำคัญก็คือจะเป็นวิธีการจ่ายเงิน มีทั้งโอนเงินแล้วก็ COD เก็บเงินปลายทาง ระบบเนี่ยมันจะเปิดโอนเงินไว้อัตโนมัตินะครับ ถ้าใครอยากจะเปิด COD เก็บเงินปลายทางด้วยเนี่ย ก็มาติ๊กตรงข้างหน้าปุ่มนี้อีกทีนะครับ แค่นี้ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าการจัดส่งนะครับ ตรงซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสำหรับการสั่งซื้อปกติ เวลาที่มีลูกค้าเนี่ยมาทักแชทเราโดยที่ไม่ทำไลฟ์เนี่ย มันก็จะใช้ค่าของตัวซ้ายมือ แต่ว่าสำหรับการไลฟ์สดเนี่ยก็จะเป็นอันขวามือนะครับ เราสามารถตั้งได้ฟรีทุกคำสั่งซื้อนะครับ ก็คือไม่คิดเงิน เราก็อาจจะต้องบวกไปในค่าสินค้า แล้วก็จะมีอีกอันนึงจะเป็นคิดตามจำนวนสินค้า จะเป็นอันล่างนี้กดได้เลยครับ เนี่ยมันก็จะมีเป็นหน้าให้เราตั้งว่าสำหรับชิ้นแรกเนี่ยเราจะคิดเท่าไหร่ แล้วก็ชิ้นต่อไปเท่าไหร่ เราสามารถมากดตรงเครื่องหมายดินสอขวามือได้นะครับ มันก็จะมีเป็นชื่อการจัดส่ง อันนี้มันอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะตอนนี้ผมอัดหน้าจอแล้วก็ใช้งานไปด้วย เครื่องมันอาจจะค้างนะครับ มือถือก็เก่าแล้วนะครับโน้ต7นะที่แบบมันระเบิดบนเครื่องบินอ่ะ ก็ให้เวลามันหน่อยนะครับ วิธีการส่งนะครับ ถ้าเราจะส่งโดย EMS หรือว่า Flash Kerry อะไรเงี้ย ก็ใส่เป็นชื่อขนส่งไปข้างบนตรงนี้ ผมใส่เป็น Flash แล้วกันนะ หรือว่าถ้าใครจะไม่ใส่เป็นขนส่งก็ได้ ใส่เป็นวิธีก็ได้นะครับ ว่าคิดตามแบบจำนวนสินค้าคิดตามอะไรยังไง แล้วแต่เลยนะครับ ผมก็ใส่เป็นชื่อขนส่งไป Flash แล้วชิ้นแรก 50 บาทนะครับ สมมติเขาสั่งชิ้นเดียวเนี่ย ก็คิดค่าส่งเขา 50 แต่ถ้าเราจะตั้งว่าชิ้นต่อไปเนี่ยมีชาร์จเพิ่มก็สามารถมาใส่ข้างล่างตรงนี้ได้ว่าเราจะชาร์จเพิ่มเท่าไหร่ ชิ้นถัดไปอาจจะคิด 10 บาท หรือว่า 20 บาทอะไรเงี้ย ก็ระบบเนี่ยมันก็จะจับตามจำนวนชิ้นที่ลูกค้า CF นะครับ ก็แล้วมันก็จะคิดค่าส่งตามนี้เลย เราก็กดบันทึกไปได้ครับ ในหน้านี้เราก็เสร็จแล้วนะ อาจจะมีเป็นพวกพิกเซลอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับสำหรับคนที่จะแบบยิงโฆษณา แต่ว่าเรามาทำไลฟ์เนาะก็ไม่ต้องใช้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามากดที่ปุ่มเมนูข้างล่างนะครับ ตรงนี้กดไปเลย แล้วเราก็มาตรงที่ตอบอัตโนมัติ แล้วเราก็มาตรงตั้งค่า Inbox โอเค ในหน้านี้หลักๆอ่ะที่ผมลองดูนะก็คือเราต้องเข้ามาแบบกดบันทึกก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมลองทำแล้วยังไม่ได้เข้ามาในหน้านี้ก่อนเนี่ย มันไม่จับไอตัว CF ให้นะครับ มันไม่จับรหัส CF order ให้ ก็คือมันจะไม่ดูด order นั่นเอง คือเราต้องมากดเหมือนแบบเปิดใช้งานก่อนนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือกดบันทึกตรงนี้นะครับ เหมือนแบบมากดใช้งานว่าแบบเราเริ่มใช้งานแล้วอะไรเงี้ย ถ้าใครจะใช้งานจริงเนี่ยก็สามารถลอง test ก่อนได้นะครับ แนะนำนะครับ อาจจะเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงอื่นผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าสำหรับผมก็คือผมมากดบันทึกไปมันก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยข้างล่างก็คือเป็นตรงนี้นะครับ ปุ่มเริ่มต้นใช้งานเนี่ย อันนี้เราต้องเปิดนะครับ ไม่งั้นเนี่ยระบบมันจะไม่ใช้งานนะครับ ให้มากดตรงนี้ แล้วเรากดบันทึกครับ โอเค ตอนนี้เราก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถทำไลฟ์ได้แล้วนะ วิธีการทำก็คือเราต้องไปดาวน์โหลดแอป Kaojao Live มาก่อนนะครับ ก็ไปที่ Play Store ดาวน์โหลดมาตามปกติครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดแอปมันขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือตัวแอป Kaojao Live นะครับที่เราจะสามารถทำไลฟ์ผ่านมือถือเครื่องเดียวได้เลย ดูดคอมเมนต์อัตโนมัติ ที่ทำแล้วก็ล็อกอินเข้าไปในระบบผ่านข้อมูลที่เราล็อกอินไปก่อนหน้านี้ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับเสร็จแล้วมันก็จะให้เชื่อมต่ออีกทีนะครับ ก็กดดำเนินการต่อตรงนี้ก็จะเป็นเพจที่เราเนี่ยจะทำไลฟ์กดติ๊กไปครับแล้วก็กดถัดไป แล้วข้างบนตรงนี้ก็จะมีเป็นชื่อเรื่องก็คือเหมือนเป็นชื่อของการทำไลฟ์นะครับ ว่าเราจะทำไลฟ์เกี่ยวกับอะไรเนาะแล้วก็ตรงคำอธิบายเนี่ยก็เหมือนเป็นรายละเอียดของโพสต์ ว่าเราเนี่ยอยากจะแบบใส่เป็นข้อมูลยังไงนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ข้างบนเนี่ยอาจจะเป็นไลฟ์ ล้างสต็อกอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็ข้างล่างก็แบบอาจจะเป็นรายละเอียดหรือว่ากฎเกณฑ์ก็ได้ว่าเราอยากจะทำไลฟ์ยังไงนะครับ แบบจำกัด 1 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยโปรโมชั่นพิเศษนะฮะก็คือเป็นรายละเอียดนะครับ แล้วแต่เลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะมีโชว์ให้ดูในหน้าจอคอมนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยเวลาที่เห็นไลฟ์ตัวเนี้ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเค ก็มากดตรงตกลงตรงนี้ครับปุ่มสีแดง ระบบเนี่ยก็จะสามารถเลือกกล้องได้ตามปกตินะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหลังอยู่ผมจะปรับมาเป็นกล้องหน้าแล้วกัน เป็นไงครับ อันนี้ <laughs> รูปสดจะไม่เหมือนรูปจากกล้องเลยนะครับแหม ริ้วรอยเยอะแยะเลยนะครับ ใครขายครีมส่งมาสปอนเซอร์บ้างก็ได้นะตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ เหมือนที่ผมช่วยดูตอนที่เริ่มต้นคลิปเนาะขวามือนะครับ ก็จะมีเป็นฟิลเตอร์ก่อน ตรงปุ่มเนี้ย คล้ายๆแบบใน Facebook นั่นแหละ ก็จะเป็นแบบฟิลเตอร์ให้เรากดเลือกได้นะครับ ตามที่เราชอบนะครับสำหรับการเพิ่มรายละเอียดเนี่ยก็คือมากดตรงนี้ปุ่มบวกที่ซ้ายมือข้างล่างเนี่ยก็จะเห็นนะครับ ก็จะมีเป็นข้อความรูปภาพสินค้าจาก Kaojao นะอันเนี้ยสินค้าจาก Kaojao ก็คือเราต้องไปใส่ใน Kaojao ก่อนนะครับ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์แต่ว่าถ้าเราจะสร้างจากในนี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นคลังสินค้านะครับ แล้วก็จะมีเป็นบัญชีธนาคาร แล้วก็จัดเรียงรูปภาพก็คือเหมือนแบบเวลาที่เราแบบพลิกกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดแบบมันไม่ไปตามเนี่ยก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นลบทั้งหมดที่เราไลฟ์เนี่ยเราอาจจะใส่ข้อมูลที่แตกต่างกันระหว่างสินค้า ก็คือมีหลาย ๆ ชิ้นที่เราจะเอามาไลฟ์สดนะครับ เราอาจจะมีข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน เราก็มากดลบทั้งหมดก็ได้นะ หลังจากที่เราขายสินค้าแบบหนึ่งไปแล้วเนี่ย แล้วเราจะเริ่มขายสินค้าใหม่ก็มาล้างก่อน แล้วก็ค่อยเริ่มต้นใหม่ คือเรายังไม่ได้ไลฟ์นะ ถ้าเราไลฟ์เนี่ยก็คือต้องกดเริ่มการไลฟ์ ก็จะมีเป็นข้อความอย่างที่ผมแบบทำเป็น CF no CC นะ ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นประกาศนะครับ อาจจะเป็นประกาศเกี่ยวกับไลฟ์นี้ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับสินค้าอันนี้มันก็จะขึ้นมาที่หน้าจอแบบนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเห็นแบบนี้ แต่ว่าเราก็เลื่อนได้นะว่าอยากจะวางตำแหน่งไหน เมื่อกี้มันลงถังขยะไป เดี๋ยวทำใหม่ CV ซะงั้นไม่เป็นไรนะครับ เป็นตัวอย่างเนี่ยแบบนี้ แต่ถ้าเราอยากจะลบเนี่ยแต่ละอันนะ ก็คือมากดตรงนี้เนี่ยลากมาที่ถังขยะนะครับ แล้วก็ปล่อยเนี่ยมันก็จะหายไปแค่นี้เอง เดี๋ยวผมจะลองใส่ไว้ให้ดูละกันตัวอย่าง อันนี้เอาไว้ข้างบนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นรูปภาพ สมมุติว่าเราอยากจะแบบโชว์รูปภาพรายละเอียดของสินค้าตัวนั้นอ่ะให้ลูกค้าเห็นเราอาจจะแบบยกกล้องไปไม่ได้ หรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็มาเลือกรูปภาพตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยคือผมก็ไม่มีรูปภาพหรอกนะ เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน รูปหูฟัง นี่สมมติว่าเราอยากจะแบบใส่รูปภาพอื่นๆ ในมุมอื่นๆ ของสินค้าตัวนี้ที่เรากำลังถือไลฟ์อยู่เนี่ย เราก็สามารถทำได้ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยคลังสินค้านะครับ เพราะว่าสินค้าเนี่ยผมไม่ได้เพิ่มเข้าไปในระบบKaojaoก่อนหน้านี้ ผมมีเพิ่มไปแล้วนะครับ เป็นอันนี้เสื้อขาว แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มไปใหม่เนี่ย ก็มากดปุ่มบวกตรงนี้ ก็จะมีเป็นรหัสสินค้าก็คือรหัส CF นั่นเอง เวลาที่ลูกค้ามาพิมพ์ตามเนี้ยระบบเนี่ยก็จะไปตอบลูกค้าอัตโนมัติ แล้วก็ดูดออเดอร์เข้ามาในระบบ อาจจะเป็น CF 01 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชื่อสินค้าอาจจะเป็นหูฟังละกัน คุณอาจจะตั้งแบบ CF02 เป็นหูฟังขาวหรือว่าเสื้อขาวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็จะเป็นราคา อันนี้คือเป็นราคาสินค้าที่เราจะขายนะครับ 200 แล้วกัน แล้วก็จำนวนก็คือสต็อกที่เรามีนะครับ อันนี้เราสามารถใส่เพื่อให้ระบบเนี่ยตัดสต็อกตามระบบก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นว่าแบบมันเหลือน้อย แล้วแบบเวลาที่มีคนมา CF ใช่ป่ะ สต็อกมันก็จะลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆทำให้ลูกค้าแบบเฮ้ยแม่งเดี๋ยวกูพลาดอะไรเงี้ยต้องรีบ CF อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับ ดีทั้ง2แบบนะ เราจะได้รู้ด้วยว่าแบบเราเหลือสินค้าเท่าไหร่นะครับ แล้วลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่ CF เกินสต็อกที่เรามี แล้วก็เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาด้วยนะครับ สมมุติเรามีแบบ 50 ชิ้นอะไรเงี้ย นะเราก็ใส่ตรงนี้ได้ แล้วเราก็กดตรงนี้แสดงจำนวนให้ลูกค้าดูนะมันก็จะโชว์แบบเรียลไทม์เลยนะครับ แล้วเราก็เพิ่มรูปสินค้าไปได้นะ ตรงนี้คือกดบวก แล้วก็ไปที่รูปสินค้านะครับ อันนี้แล้วกัน มีแต่อะไรไม่รู้เต็มแกลเลอรี่นะครับ กดบันทึกไป มันก็จะแบบเพิ่มสต็อกมา ก็คืออันนี้ เนี่ยพอเรากดไปเห็นปะมันก็จะเพิ่มเข้ามาในไลฟ์ เวลาที่เราพูด เวลาที่เราไลฟ์ ลูกค้าก็จะเห็นได้เลยว่าเนี่ย รหัส CF คืออะไร ราคาเท่าไหร่ สต็อกเหลือเท่าไหร่ คือแบบครบจบเลย ไม่ต้องมาพูดซ้ำนะครับ ลูกค้าเห็นได้เลย แล้วก็ CF ได้เลยนะครับ ก็ดีมากๆนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ ทุกคนเนี่ยใช้ได้แน่นอน เสร็จแล้วก็จะเป็นบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับ ผมเพิ่มไปแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มใหม่ก็ได้นะครับ กดบวก แล้วก็เลือกธนาคารสมมติกสิกรแล้วกัน แล้วก็เลขบัญชี โอเค แบบนี้นะครับ แล้วกดยืนยัน แล้วก็ชื่อบัญชีก็ได้นะครับใส่เป็นชื่อผมแล้วกันบอล สมมุติเราสร้างมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีแบบเซฟไว้ในระบบนะครับ เรามาเลือกตอนไหนอีกทีก็ได้นะครับ มันก็จะเซฟไว้เนาะ ไม่ต้องพิมพ์เข้าไปใหม่ พอเรากดเลือกเนี่ย มันก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นปะบัญชีธนาคารนะครับ รหัส CF เราสามารถเลื่อนพวกตำแหน่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ระวังอย่าไปตรงถังขยะ เดี๋ยวมันจะแบบลบไปซะงั้น แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นปะ นี่คือที่ลูกค้าจะเห็นจริงเลยนะครับเนี่ยสมมุติว่าลูกค้าเห็นแบบนี้นะครับรหัส CF01 ลูกค้าก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับเราอาจจะแบบต้องเตรียมก่อนนะว่าแบบการไลฟ์เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเนาะต้องบอกไปก่อนนะครับก็คือให้ลูกค้าเนี่ยบอกให้ลูกค้าพิมพ์ CF01 ตามรหัสนี้แล้วก็โอนเงินมาที่ตามบัญชีนี้ได้เลยนะครับแล้วก็บอกเขาว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับอย่าเพิ่งไปทำนะครับดูให้จบก่อนเสร็จแล้วอันนี้สมมติเป็นข้อมูลที่เราอยากจะใส่แล้วอย่างนี้ผมบอกถ้าเราอยากจะกดลบก็มากดลบได้ตรงนี้หายไปหมดเลยเดี๋ยวผมจะใส่ใหม่ก่อนเพราะว่าผมจะโชว์ให้ดูว่าถ้ากดปุ่มไลฟ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงสมมติว่าถ้าเราทำไลฟ์สินค้าตัวอื่นอย่างเงี้ยสมมติสินค้ารหัสแรกหมดไปแล้วอย่างเงี้ยก็มาแบบใส่เป็นรหัสใหม่ก็ได้นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยก็ทำได้รวดเร็วนะไม่ใช่ต้องใช้เวลานานเดี๋ยวผมจะกดไลฟ์แล้วนะครับกดไปเลยตรงนี้เนี่ยเราก็เปิดปิดคอมเมนต์ได้นะครับมีปุ่มตรงนี้นะเราจะปิดเสียงก็ได้นะครับสมมติเวลาที่เราไลฟ์เนี่ยเราแบบอาจจะมีพูดคุยหรือว่ามีทำอะไรเสียงดังเนี่ยก็มากดปิดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอคอมนะครับว่าเป็นยังไงถ้าลูกค้าทักเข้ามาครับโอเคอันนี้ก็คือเป็น เพจที่ผมเนี่ยทำไลฟ์อยู่นะทำผ่านมือถือตอนนี้เลยนะครับนี่ครับเห็นปะก็จะเห็นเป็นรหัส CF ตามนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยตามหน้าจอตรงนี้ที่เราเห็นเลยนะครับมันอาจจะแบบกระตุกหน่อยนะครับเพราะว่าเปิดหลายช่องทางนะครับมันอาจจะดึงสัญญาณกันนะผมจะพิมพ์รหัส CF ไปแล้วกันนะครับ CF01 เสร็จแล้วคราวนี้ในฝั่งของลูกค้านะครับที่หน้าจอตอนนี้ก็จะเห็นเป็นแชทที่ระบบเนี่ยสั่งมานะครับก็คือเป็นการ confirm order นะครับว่าคือสินค้าอะไรหูฟังดำนะครับรหัส CF01 1 ชิ้นนะครับแล้วก็เหมือนค่าส่งตรงนี้ผมไม่ได้ตั้งมาก่อนนะครับอันนี้อาจจะต้องไปตั้งอีกทีนะโอเคสมมุติว่าผมเป็นลูกค้าแล้วกันที่สั่งซื้อของร้านนี้เราก็ได้รับข้อความตามนี้ใช่ไหมครับก็สามารถบอกให้ลูกค้าเนี่ยกดปุ่ม confirm order ได้เลยอันนี้อาจจะต้องเตรียมก่อนที่เราจะทำไลฟ์นะว่าแบบกฎเกณฑ์เป็นยังไงเนาะลูกค้าเก่าเนี่ยอาจจะรู้แล้วแต่ว่าลูกค้าใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับสมมติลูกค้ากด confirm order แล้วเนี่ยก็จะมีเป็นชุดแบบสรุปออเดอร์อีกทีนะครับเป็นหูฟังดำแล้วก็ค่าส่งเท่าไหร่นะแล้วก็ยอดรวมเท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้ก็คือเน้นว่าแบบยังไม่ได้ชำระเงินนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แจ้งที่อยู่จัดส่งลูกค้าเนี่ยก็ต้องกดตรงแจ้งที่อยู่จัดส่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นลูกค้าแล้วกันหลังจากที่ลูกค้ากด confirm order เนี่ยมันก็จะพามาที่หน้านี้นะครับที่มือถือก็จะเหมือนกันนะครับหน้าตาแบบคล้ายๆกันอาจจะแบบแคบกว่านิดนึงตรงนี้ลูกค้าก็จะบังคับให้ใส่เป็นชื่อนามสกุลกับที่อยู่แล้วก็รหัสไปรษณีย์แล้วก็เบอร์โทรตามนี้ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับถ้าเกิดลูกค้ากดชำระเงินปลายทางพอกดตรงนี้มันก็จบเลยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นออเดอร์ในระบบแต่ถ้าลูกค้ากดโอนเงินเนี่ยผมคิดว่ามันมีขั้นตอนเยอะกว่าเดี๋ยวจะเลือกอันนี้แล้วกันนะครับแล้วกดสั่งซื้อสินค้านะครับจริงระบบนี้ก็ทั่วไปนะลูกค้าแค่ทำตามคำสั่งที่หน้าจอก็จบนะครับแล้วก็จะขึ้นมาเป็น สรุปออเดอร์อีกทีนะครับ เป็นหมายเลขคำสั่งซื้อสินค้าอะไรนะครับ เท่าไหร่ต่อหน่วย แล้วก็ค่าส่งนะครับผมตั้งเป็นฟรี แล้วก็ยอดรวมเท่าไหร่ แล้วก็เป็นข้อมูลที่อยู่ลูกค้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องที่ให้ลูกค้าเนี่ยอัปโหลดสลิปได้นะ เท่านี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาที่แชทตรงนี้เลยนะครับ แล้วระบบเนี่ยก็จะไปจับสลิป แล้วพอจับสลิปได้แล้วเนี่ยเขามีการจับสลิปปลอมแบบคร่าวๆด้วยนะ อาจจะไม่เต็มระบบ 100% นะครับ แต่ว่าเขาแบบสกรีนให้แล้วในระดับหนึ่งนะ ระบบก็จะ confirm ว่ารอยืนยันการชำระเงิน แล้วก็เป็นที่อยู่ตามนี้ของลูกค้านะครับ ชื่อ Ball Thatthana เบอร์โทรอะไรที่อยู่อะไร สถานะยังไม่ได้จัดส่ง แล้วตรงนี้ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลการจัดส่งก็สามารถทำได้นะครับ กดตรงนี้กดแก้ไขที่อยู่การจัดส่งนะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ มันก็จะเริ่มใหม่เลยนะ ไม่จำเป็นว่าแบบต้องไปยกเลิกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูใหม่ โอเค แล้วก็โอนเงินเหมือนเดิม มันก็มีสลิปเลือกไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ระบบเนี่ยมันก็จะส่งมายืนยันอีกครั้งนะครับ เป็นข้อมูลตรงนี้เนี่ยครับที่แบบทำใหม่นะ เพราะว่าเนี่ยอันบนก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เนี่ยตามนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยวิธีที่เราต้องทำนะครับ หลังจากที่จบไลฟ์เนี่ยเราต้องเข้ามาที่ระบบหลังบ้านของ Kaojao นะครับ แล้วก็ล็อกอินมาที่ระบบ Kaojao เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดจัดการร้านค้าเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามากดที่เมนูครับแล้วไปที่คำสั่งซื้อนี่ครับ ก็จะเห็นว่าออเดอร์ที่มีคน CF ไปเนี่ยมันจะจับมาที่ระบบตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ตามที่เรากำหนดไว้ แล้วก็รายละเอียดที่ลูกค้ากรอกนะครับเนี่ยเป็นหมายเลขออเดอร์ยอดเท่าไหร่นะครับ ชื่อลูกค้าอะไรรายการอะไรตามนี้ แล้วก็มีสถานะด้วยนะครับ ตามนี้ว่าเราแบบ confirm หรือยังเครื่องหมายแบบตัว B เนี่ยก็คือเงินแล้วก็ตกใจคือเรายังไม่ได้ confirm เราก็ส่งเนี่ยมันยังแบบติ๊กผิดอยู่ก็คือยังไม่ได้ส่งและที่สำคัญเนี่ยมันปริ้นสลิปให้เราเนี่ยเอาไปแปะที่กล่องได้เลยนะครับเนี่ยกดเครื่องหมายปริ้นตรงนี้นะครับสีน้ำเงินเนี่ยแล้วก็ดาวน์โหลด มันก็จะโหลดมาที่มือถือเราเลยนะ มันก็จะขึ้นตามนี้นะครับ ชื่อผู้รับอะไรนะครับ ผู้ส่งเนี่ยผมไม่ได้ใส่นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแล้วกันว่าใส่ตรงไหน แล้วก็เป็นรายการอะไรจำนวนเท่าไหร่ตามนี้เลยนะครับ คือสามารถไปส่งได้เลยแบบสะดวกมากๆเดี๋ยวกลับไปก่อนสำหรับการ confirm ก็คือมากดที่ตรงลิงก์ตรงหมายเลขออเดอร์นะครับ กดเข้าไป มันก็จะขึ้นเป็นสลิปขึ้นมานะครับ ที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยเราก็มาตรวจดูนะว่าแบบมันตรงหรือเปล่านะครับ มียอดตรงไหมสำหรับระบบเนี่ยมันก็เช็คมาแล้วว่าแบบตรวจสอบสลิปเรียบร้อยนะครับ ว่าแบบเป็นสลิปจริงนะแต่เราก็ต้องเช็คอีกทีนะครับเพื่อความชัวร์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกรายละเอียดนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยเป็นชื่อผู้ส่งเราใส่ตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราไปกดปริ้นอีกทีเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นที่อยู่ผู้ส่งของเรามา ก็จะมีเป็นชื่อผู้รับแล้วก็ที่อยู่ตามปกติ แล้วก็สรุปยอดนะครับ มี add note ด้วยว่าแบบถ้าแบบมีคุยกันอะไรนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยมาพิมพ์ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าเราตรวจสอบแล้วว่าออเดอร์เนี้ยยืนยันสลิปแล้วนะครับ ก็มากดยืนยันการชำระเงิน แล้วก็กดใช่นะครับอีกทีไอตัวสลิปเนี่ยก็จะหายไปสำหรับออเดอร์นี้นะครับ แล้วก็มันก็จะปรับสถานะเป็นชำระเงินแล้วนี่ตามนี้นะครับ มันอาจจะไม่เห็นนะ มือถือผมเก่านะครับ ขออภัย แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราส่งของแล้วเนี่ยเราก็มากดตรงนี้นะครับเนี่ยการจะส่งจัดส่งแล้วนะครับ แจ้งเลขพัสดุ เราก็เลือกพัสดุได้นะครับ ตรงนี้ดีมากๆเนี่ยเห็นปะมีแบบบริษัทไปรษณีย์นะครับ แต่ว่าทำไมมือถือผมไม่เห็นเนี่ย <laughs> มองไม่เห็นนะครับแต่ว่าคุณก็เห็นแบบขอบๆแล้วกันเนี่ยมีไปรษณีย์ EMS Kerry นะครับไปรษณีย์ลงทะเบียนเนี่ยมันจะมีเยอะแยะเลยนะครับ Flash แล้วกันที่ผมเลือกเห็นปะ Flash แล้วก็เป็นรหัสพัสดุ ไม่รู้ว่าจะใส่มั่วๆได้หรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้วผมก็กดส่งให้ลูกค้านะครับ หรือว่าก่อนหน้านี้เรากดพิมพ์ตรงนี้ได้อีกทีนะครับ ก็จะได้ใบปะหน้าพร้อมข้อมูลตามนี้เอาไปปะที่กล่องพัสดุได้นะครับ สมมุติคุณส่งของเรียบร้อยนะครับ ได้หมายเลขพัสดุก็มากดส่งให้ลูกค้าตรงนี้สำหรับฝั่งลูกค้านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมย้อนกลับไปก่อน อันนี้คือก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะมาทำในมือถือนะ ก็จะเป็นรอยืนยันใช่ปะพอหลังจากที่ผมกดยืนยันสลิปไปเนี่ย ลูกค้าก็จะได้รับตัวนี้เป็นข้อความว่าชำระเงินแล้ว ตามนี้ให้ลูกค้ารู้ว่าเราเนี่ยรับออเดอร์เขามาเรียบร้อย แล้วก็เช็คสลิปเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วพอเราส่งของแล้วเนี่ย เอาหมายเลขพัสดุไปใส่ในระบบแล้วนะ มันก็จะขึ้นตามนี้นะครับว่า Flash Express แล้วก็เป็นหมายเลขพัสดุตามนี้ง่ายๆนะครับ นี่คือจบแล้วการทำไลฟ์สดผ่านมือถือเครื่องเดียวนะครับ ด้วยระบบ Kaojao Chatbot นะครับ ฟังก์ชัน Kaojao Live ผมคิดว่ามันเป็นฟังก์ชันที่คนที่ไลฟ์สดเนี่ยต้องมีนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครไลฟ์ขายผ่านไลฟ์เนี่ยเยอะแล้วก็แบบรู้แล้วว่าจ้างแอดมินไม่ไหวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปวดหัวหรือว่าค่าจ้างอย่างเงี้ยผมคิดว่าระบบพวกนี้ช่วยงานคุณได้ดีมากๆ ถ้าใครอยากจะใช้แพ็กเกจเขาเนี่ยก็มากดตรงนี้นะครับ ฟันเฟืองข้างบนนะครับ ตรงนี้ขวามือ แล้วก็กดแพ็กเกจครับ ตรงนี้เนี่ยคือผมใช้เป็นแบบ business plan นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย ตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นตามนี้นะครับ มันก็อาจจะขึ้นว่าใช้งานแบบฟรีได้อีกกี่วันอะไรพวกนี้ ใช้ตัว Basic อันนี้ก็ได้ รายปีเนี่ยจะอยู่ที่ 4,720 บาทนะครับ แล้วก็รายเดือนเนี่ยเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 394 บาทต่อเดือนเท่านั้น คือคนที่ขายของออนไลน์จริงจังครับ ผมคิดว่า 394 บาทต่อเดือนนี่แบบกำไรตั้งแต่วันแรกแล้ว จริงปะถูกมากนะครับสำหรับระบบที่ทำได้แบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใช้แบบรายเดือนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 590 บาทต่อเดือน แต่ว่าถ้าเป็นรายปีอย่างเงี้ยจ่ายตุ้มเดียวเฉลี่ยออกมารายเดือนก็จะเหลือแค่แบบ 394 บาท ก็ประหยัดกว่ากัน 200 บาท แต่พิเศษนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องผมเนี่ย Kaojao ใจดีก็คือให้เป็นส่วนลดพิเศษนะครับ คือถ้าไปซื้อตรงกับ Kaojao นะครับ ถ้าคุณมากดซื้อเองแบบเนี้ยคือคุณจะได้ราคานี้ แต่ว่าถ้าคุณมาซื้อลิงก์ของผมอ่ะจะได้อีกราคาหนึ่ง ถ้าคุณคลิกที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับในรายละเอียดหรือว่าใต้คอมเมนต์เนี่ยคุณก็จะเห็นเป็นลิงก์ตรงนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษที่ Kaojao เนี่ยให้คนที่ติดตามช่องผมที่เห็นคลิปนี้นะครับแพ็กเกจ Basic เนี่ยปกติรายปีอยู่ที่ 720 แต่ถ้าคุณกดซื้อผ่านลิงก์นี้นะครับ กดได้เลยนะครับ จะเหลือแค่ 3,776 บาท คือประหยัดไปอีก1,000นะครับ คือประหยัดจากรายเดือนแล้วนะ จะมาประหยัดอีกตรงนี้ถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์ผมนะครับ ไม่ใช่ไปกดที่Kaojaoโดยตรงนะครับ เนี่ยก็กดที่ลิงก์ไปได้เลยตามแพ็กเกจที่ต้องการสมัครนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้แล้วกดชำระเงินได้เลย คุณก็สามารถใช้งานฟังก์ชันแบบที่ผมโชว์ให้ดูแบบเต็มระบบนะครับ แล้วก็ได้ราคาพิเศษด้วยสำหรับข้อแตกต่างหลักๆ เลยนะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันการใช้งาน จะเห็นว่าแพ็กเกจตัวนี้ Basic นะครับ จะสามารถเชื่อมต่อได้กับ Facebook แล้วก็ Messenger ก็คือถ้าใครทำไลฟ์ใน Facebook เนี่ย ก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยหายห่วงนะครับ แต่ถ้าใครต้องการแบบเอาข้อมูลไปแบบยิง ad ต่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ Export ข้อมูลลูกค้านะครับ เอาไปสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายอย่างเงี้ยใน Excel นะครับ ก็ต้องใช้ตัว Pro นะครับ ตัวนี้ 527 นะครับ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยใช้แบบ Business ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทุกช่องทางที่เขาทำได้นะครับ ใน IG ก็ได้นะ ไม่ใช่ฟังก์ชันไลฟ์สดนะ แต่ว่าเป็นการแบบตอบคอมเมนต์เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตั้งค่าอัตโนมัติให้ตอบใน Line OA ก็ได้นะครับ ก็จะมีคลิปของKaojaoที่เขาสอนแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะดูรายละเอียดนะผมก็จะแปะลิงก์ไว้นะครับ ก็มาดูรายละเอียดแพ็กเกจตรงนี้ได้อีกทีนะครับ ถึงความแตกต่าง แค่เฉพาะการดูดออเดอร์ในไลฟ์เนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ หรือว่าถ้าใครขายแบบปกติเนี่ยมีคนทักมาระบบก็สามารถปิดการขายเองให้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาตอบเองไปเที่ยวแล้วก็ขายของได้นะครับ โอเค อย่าลืมไปลองใช้งานกันนะครับ ตอนนี้ที่หน้าจอเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจนะครับ กดดูได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเจอในคลิปนั้นกันต่อครับ